ตามที่เราได้รับทราบกันนะครับว่าการปัญหาการแพร่ระบาด ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเศรษฐกิจนะครับ กองทัพเรือโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์นะครับท่านก็ได้มีนโยบายที่จะให้หน่วยขึ้นตรงต่างๆนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการจัดตั้งตู้ปันสุขขึ้นในส่วนของกรมกิจการพลเรือนทหารเรือก็ได้ดำเนินการตั้งตู้ปันสุขให้กับพี่น้องชุมชนที่อยู่บริเวณรอบกรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับแล้วก็มีมาตรการในการดูแลในเรื่องของการ สวมหน้ากากรักษาระยะห่างมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะสิ่งของที่เราเตรียมไว้ในตู้ปันสุขก็จะเป็นสิ่งของเกี่ยวกับเครื่องใช้นะครับอาหารรับประทาน
สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมมณิจามิกรค่ะและตอนนี้นะคะแพนก็อยู่ที่กรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะมีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมของทหารเรืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเรียกว่าได้ดูแลและก็ช่วยเหลือประชาชนและก็แบ่งปันซึ่งกันและกันในการเติมตู้ปันสุขข้างหลังนี้ค่ะก็จะมีเรียกว่าผู้มีจิตศรัทธานะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปที่อาจจะมาร่วมบริจาคของเนี่ยก็สามารถมาร่วมใส่ในตู้ปันสุขได้นะคะแล้วก็ใครที่จะมารับเนี่ยก็ขอความร่วมมือให้เรียกว่ามีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันหยิบแต่พอดีนะคะหยิบแต่พอใช้ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงเวลานี้นะคะ